มีน้องอายุ17สูง157แต่ต้องการสูงขึ้นไปอีกก็เลยไปหาหมอ หมอบอกว่าต้องฉีดยาถึงจะมีโอกาสสูงขึ้นอีก พี่น้องถามว่าทำได้ไหมครับฉีดได้ไหมครับยาครับเนี่ย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ที่จริงอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้สร้างมนุษย์ทุกคนนี่นะครับตาม ความรอบรู้ของพระองค์ ในการที่พระองค์เป็นผู้ทรงปรีชาญาณผู้ทรงรอบรู้อัลฮะกีมุลคบีร
ครับ
แล้วทุกคนที่อัลลอฮฺสร้างนั้นอยู่ในสภาพที่ดีงามแล้ว لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم อัลลอฮฺตรัสว่า เราได้สร้างมนุษย์นั้น ในรูปร่างในสภาพที่สวยงามแล้ว มนุษย์นั้นจะสูงจะเตี้ยแต่ละคนนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นผลงานของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى การที่เราสูงไม่พอใจหรือเตี้ยไม่พอใจนั่นนะครับ เราจะไม่พบมาตรฐานเดียวที่จะให้มนุษย์ทุกคนพอใจในสิ่งที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى สร้างไว้
ครับ
สิ่งเดียวที่ทำให้เราเนี่ยพอใจคือต้องยอมรับในสิ่งที่อัลลอฮฺสร้าง แต่ถ้าเราไม่ยอมรับนั่นนะครับไอ้คนสูงก็อยากจะเตี้ยคนเตี้ยก็อยากจะสูงคนอ้วนก็อยากจะผอมคนผอมก็อยากจะอ้วน คนดำอยากจะขาวคนขาวอยากจะดำ
ครับ
อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ทั้งนี้มันก็ไม่ใช่เหตุผลนะครับ คือความไม่พอใจต่อสิ่งที่อัลลอฮฺสร้างเนี่ย หรือความที่เราไม่อยากจะเป็นแบบนั้นเป็นเช่นนั้นไม่เป็นเหตุผลนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยจะต้องไปทานยา ให้มาเปลี่ยนแปลงสภาพหรือรูปร่างของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างไว้ เพราะความสูงของเราเนี่ยมันไม่ก่อความเดือดร้อนอะไรเลยกับเรา
ครับ
นอกจากว่าเราจะไปแคร์หรือจะไปให้ความสำคัญกับสายตากับการชื่นชมของผู้คนว่าคนนั้นเตี้ยคนนั้นสูงซึ่งคนเหล่านี้เนี่ย เขาจะไม่สามารถให้ความพอใจกับเราเสมอไป เราจะได้ยินคนชมเราเนี่ยว่าเราสูงไปที่อื่นเนี่ยคนก็จะตำหนิสูงเกินไป
อืม
ถ้าเราเตี้ยก็จะมีคนตำหนิว่าเราเตี้ยไปก็จะมีอีกคนในอีกกลุ่มนึงก็จะชื่นชมเราว่ากับความสูง
กำลังดี
กำลังดี
กับน้ำหนักอะไรทำนองนี้
อะไรประมาณเนี้ย
ครับอืม
ก็อยากจะบอกว่าโลกใบนี้นะครับไม่มีอะไรที่เป็นมาตรฐานที่เราจะต้องเอามายึดนะครับ
ครับ
หากว่าโลกใบนี้เนี่ยทั้งหมดนี้มีแต่คนเตี้ย และมีคนสูงคนหนึ่งมาอยู่ในโลกใบนี้นะครับคนสูงก็จะเป็นคนผิดปกติ
ครับ
และถ้าโลกนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนสูงและคนเตี้ยคนหนึ่งมาอยู่เนี่ยก็จะบอกว่าเตี้ย แต่พี่น้องสังเกตไหมว่าโลกใบนี้เนี่ยมีทั้งสูงทั้งเตี้ยใช่ไม่ใช่
ใช่
มีทั้งสูงมีทั้งเตี้ยเพื่อให้พวกเราเนี่ยอย่าเอามาตรฐานเดียวมาใช้
ครับ อืม
โลกนี้มีทั้งคนที่ขาตรงและมีคนที่ขาเป๋ มีคนที่ตาดีมีคนที่ตาบอด เพื่ออะไรครับเพื่อให้คนตาดีให้คนที่อวัยวะดีเนี่ยสำนึกในความกรุณาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณถ้าไม่ขอบคุณเนี่ยผิด แล้วคนที่เราทดสอบว่ารูปร่างของเขาร่างกายของเราเนี่ยอาจจะพิการอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง ก็เป็นการทดสอบว่าคนเหล่านี้จะซอบัตหรือไม่ ชีวิตของเรานี่อยู่ระหว่างสองอย่างนี้นะครับถ้าเราถูกทดสอบนี่ก็ต้องซอบัตต้องอดทนถ้าเราได้รับความโปรดปรานความกรุณาจากอัลลอฮ์เนี่ยเราต้องชุกรคือการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
สรุปแล้วนะครับ ว่าการทานยาเพื่อให้สูงมากขึ้นนะครับไม่เป็นเหตุผลนะครับและในทางแพทย์เนี่ยก็เป็นการเพิ่มเติมข้อมูลละกัน ว่าท่านจะไปศึกษาพวกไปปรึกษาพวกหมอนี่ก็ต้องปรึกษาหลาย หลายสำนักนะอย่าไปปรึกษาหมอคนเดียวนะ เพราะที่ทราบกันนะครับว่าการทานยาให้สูงเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นฮอร์โมน เป็นการกระตุ้น การขยายตัวของกระดูกซึ่งมันจะต้องใช้สารอะไรบางอย่างที่จะปรับเปลี่ยน ฮอร์โมนและอะไรบางอย่างที่มันเป็นสารธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยที่จะขยาย เติบโตซึ่งอวัยวะต่างๆซึ่งการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงที่จะให้ก่อ โรคมะเร็งต่างๆนะครับท่านก็ศึกษาเรื่องนี้ให้ดี
ครับ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อันตรายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายของเราที่อัลลอฮ์สร้างไว้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่นโยบายของอัลกุรอานแล้วไม่ใช่จรรยาบรรณของอิสลาม นั่นเป็นนโยบายของชัยฏอนวะลาอามุรันนะฮุมฟะลายุฆอยรุนนะคัลกัลลอฮ์อิบลิสบอกกับอัลลอฮ์นี่ข้าพเจ้าจะทำให้ลูกหลานอาดัมเนี่ยไม่พอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างให้เขาเปลี่ยนโครงสร้างที่อัลลอฮ์
อืม อืม ชัดเจนเลยครับเชค
กำหนดไว้ครับผมอันนี้ก็เป็นหลักการของศาสนาที่เราจะต้องเข้าใจและคำนึงครับอาจารย์ธนา
ครับผมครับแล้วมีกรณีครับมีกรณีไหนบ้างครับที่อนุญาตให้ใช้ยาพวกนี้ครับเชค
เพราะผมนึกไม่ออกว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่จะให้สูงนะครับที่จะให้ร่างกายของเราในสูงหรือจะให้เตี้ย
ครับ
ผมก็นึกไม่ออกนะครับ
ความจำเป็น
ครับผม
ครับผม